สวัสดีครับ ก็มาอยู่เกม Roblox Map Skibidi Toilet Battle Boom นะครับ ผมท็อปช็อต Channel G ทู G Gaming TV ก็จะพามาดูอัปเดตใหม่ระบบ พี วี พี จะกำลังมานะครับ ตอนนี้เป็นเพียงแค่ล็อบบี้ใหม่ที่มาล่าสุดนะครับ และก็โหมดนี้จะเป็นโหมดแบบเล่นขำๆนะครับ แต่ในอนาคต ระบบนี้น่าจะมีของรางวัลและมีสนามรบที่อลังการที่จะกำลังเข้ามานะครับ ก่อนอื่นเลยผมจะพามาดูบรรยากาศห้อง พี วี พี เผื่อใครที่ยังไม่เคยลองเล่นโหมดนี้นะครับ โหมดนี้ง่ายๆเลยครับ เพียงแค่เข้ามาเหมือนเมื่อกี้แหละ และเราก็กดจอยกับผู้เล่นคนอื่นเลยนะครับ ตอนนี้ระบบ พี วี พี จะเป็นหนึ่ง วี เอส หนึ่ง หรือ หนึ่งต่อหนึ่ง เท่านั้นนะครับ และก็วิธีเล่นนะครับ ง่ายมากเลยเพียงแค่มีค่าพลังงานตรงหัวกล้องนะ อย่างตอนนี้ผมมี สามสิบเอ็ด ใช่ไหม ผมก็จะสามารถเรียก unit ตัวระดับสีรุ้ง หรือแบบนี้เขาเรียกมีชื่อละ เป็นระดับเอทานอนนะครับ เป็นญาติกับซีมาโลชั่นไม่ใช่เอทานอนนะครับ เป็นระดับเอทานอน ผมขอเรียกว่าสีรุ้งนะ เราสามารถเรียกระดับสีรุ้งหรือ unit สีรุ้งเอามาต่อสู้กันได้นะครับ เพียงแค่ใช้พลังงาน สามสิบ หน่วยเท่านั้น ตอนนี้ก็จะมี Titan Cameraman สองจุดศูนย์ Titan Drillman สองจุดศูนย์ Titan Clockman สองจุดศูนย์ Titan Speakerman สองจุดศูนย์ และปิด เอ้ยไม่ใช่ดิ และก็ Titan Pencil Woman สองจุดศูนย์ ครับ และปิดท้ายด้วย Titan Future เอ้ยไม่ใช่ดิ Future Large Clockman สอง เอ้ย Future Large Clockman ตัวใหม่ล่าสุดที่เพิ่งเข้ามานะครับ นี่แหละ อ๋อ ลืมไปครับ ขาดลูกพี่ Titan ที วี Man สองจุดศูนย์ นะครับ น่าจะ unit ตัวสีรุ้งตอนนี้น่าจะมีกี่ตัวนะ หก ตัวได้นะครับ ถ้านับไม่ผิดนะ หก หรือ เจ็ดอ่ะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครที่อยากลอง skill พวก unit ระดับลูกพี่ สองจุดศูนย์ ขึ้นไปนะครับ มาโหมด พี วี พี ได้ ถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ เราสามารถเรียก unit ทั้งหมดที่อัปเดตในปัจจุบันได้ทุกตัวเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสีรุ้งแมตติก ตัวกิกกี้แต่หัวใจยังกี้เอ้ยไม่ใช่ ตัวระดับ legend สีส้ม รวมกระทั่งไอตัวสีม่วงเรียกว่าอะไรนะ มีสีม่วงและก็ตัวธรรมดาเราสามารถเรียกใช้ในโหมดนี้ได้เลยนะครับ เมื่อจบเกม ฝั่งตรงข้ามหอคอยบึ้ม ก็จะสามารถเล่นต่อได้นะครับ รวมทั้งจะไปหน้าล็อบบี้นะครับ นี่แหละคือหน้าตาล็อบบี้นะครับ coming soon นี่บนเรือรบของสหรัฐอเมริกานะครับ เรือรบเอ้ย มีอะไรแวบๆ โอ้โห มีเครื่องบินด้วยนะครับ ผมก็เลยแคปหน้าจอให้ดูนะ ต่อไปเลย พามาเติมโค้ด โค้ดก็มีอยู่ว่า Mark Zuckerberg ไม่ใช่ Mark เฉยๆนะครับ M R K M A R K เออ เมื่อเติมได้จะ สองพัน เพชร เอ้ย จะได้ สองพัน เพชรนะครับ จากนั้นก็โค้ดตัวต่อไปเลย Summon Mark นะครับ นี่ น้องก็พิมพ์แบบนี้แหละ Summon Mark นะครับ S U M M M O N L A R K มาเติมปุ๊บได้ สามพัน เพชรนะครับ โค้ดตัวไปมาจาก Discord Member เก้าพัน เมื่อเติมปุ๊บไม่รู้ได้เท่าไหร่ไปนับเอาเองนะครับ เห็นไหม Congratulations Discord Member List เก้าพัน นะครับ โอ้ย นี่ นี่แหละครับ โค้ดทั้งหมดล่าสุดตอนนี้มี สาม ตัวนะครับ น้องรีบเติมนะ โค้ดส่วนมากนี่ map นี้จะอยู่แค่อาทิตย์เดียวนะครับ ส่วน Discord เนี่ยจะอยู่ยาวหน่อย น่าจะประมาณ หนึ่ง เดือนได้นะครับ คราวนี้มาดูระบบใหม่ ระบบไม่ชื่อว่า I wanna be เออไม่ใช่ I wanna ผมขอแปลเป็นไทยว่า ระบบล็อก unit นะครับ เมื่อล็อก unit และตัวที่ผมอยากได้จะมี Future Last Cock เอ้ย ชอบลืมชื่อนะ ผมขอเรียกว่า Future Clockman แล้วกันนะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือตัวนี้เลย ตัวจากเขาเรียกเลย Speaker Multiverse ตัวนี้เลยครับ โอ้โห เมื่อผมล็อกแล้วนะครับ แล้วเวลาเราเปิดได้ มันจะมีภาษาอังกฤษพิมพ์ว่า The Close นะครับ เมื่อเราได้แล้วก็จะมี cooldown ขึ้นตรงมุมขวาล่างนะ ใครที่อยากใช้พลัง Robux ก็ปลดล็อกเวลาได้นะครับ ก็จะใช้ Robux ทั้งหมด ยี่สิบเก้า Robux นะครับสำหรับตัวระดับ Mythic นะ อ่า cooldown ก็อาจจะอยู่ที่ สิบสอง ชั่วโมงเท่านั้นนะครับ โอ้โห ได้มาแล้วตัวที่ผมล็อกแอนโลล็อกแอนโลดูที่มันล็อกแอนโลได้เท่าไหร่ เออ อีหยังวะ เห็นไหมเปอร์เซ็นต์ในการล็อก unit ที่เราเปิดแล้วได้นะครับ จะอยู่เพียงแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เมื่อเราไม่ได้นะครับ <laughs> มีการมาสับขาหลอกผมเฉย อันนี้ก็เพิ่งรู้นะ บางทีเราเปิด unit ที่เราล็อกนะครับ เช่นตัวเมื่อกี้ แต่มันไม่ปลดล็อกให้ มันก็จะยังไม่ได้นะครับ แต่ก็ดีเลย ได้ทำคลิป โอ้ สองตัวเลย นี่ Future Last Clockman ได้มาแล้ว ตั้งแต่เล่นมานี่มีสองครั้งนะที่ผมเคยเปิด unit ระดับสีรุ้งแบบ สิบตัวได้มาสองตัวแบบนี้นะครับ อันนี้เป็นครั้งที่สองเลย โชคดีมาก สงสัยต้องไปทำบุญสังฆทานสักร้อยวัดหน่อยนะครับ รู้สึกใช้แต้มบุญไปเยอะ อ่ะมาต่อครับ ปิดท้ายด้วยไททันดิวแมนพอดีเลยครับ ยิ่งต้องการดาวนะครับอ่า เมื่อปลดล็อกนะครับ cooldown ระดับตัว Mythic จะอยู่ที่ สาม วันนะครับ ถ้าต้องการปลดล็อก เราจะใช้ไม่ใช่ดิ ถ้าต้องการปลดล็อกเวลา cooldown เราจะใช้ Robux ทั้งหมด เก้าสิบเก้า Robux นะครับ เดี๋ยวผมจะกดสาธิตให้ดูเลย เอ้ยเห็นไหมพลัง Robux ชนะทุกสิ่งเกือบทุก map เอ้ย เรียบร้อยครับ เห็นไหม cooldown ลบไปแล้ว กดใหม่ confirm นี่ มามาดูกันนะครับ เมื่อ ปลดล็อก cooldown แล้ว ไม่ใช่ปลดล็อกดิใช้ตัง Robux รี cooldown มันนี่ประมาณนี้เมื่อรีเสร็จเราก็เปิดต่อนะครับ ได้ไปแล้วคอยดูเอ้ยได้มาแล้วครับ แล้วมาดูซิว่า มันได้ใช้ไปไหมไอ้ไอ้เขาเรียกอะไรไอ้ตัวล็อกล็อก unit นะครับ ในแบบนี้เขาจะพิมพ์ภาษาอังกฤษจะอ่านว่าไอวาน่านะครับไอวาน่าประมาณนี้นะ ผมขอเรียกว่า ระบบล็อก the close ละกันนี้เลื่อนมาแล้วมันก็จะประมาณนี้นะครับ ถ้าได้ใช้ไปละอ่า เข้าทาง พลังสายเปย์เลยครับ ใครที่สายเปย์หนักๆผมว่า unit น่าจะ ห้า ดาวแดงได้สบายสบายเลยครับ นี่แหละครับคือระบบที่อัปเดตเข้ามาใหม่ล่าสุดก็จะมีล็อบบี้ พี วี พี และก็ระบบล็อก summon ระดับ Mythic และก็สีรุ้งนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ